น้องเคนเป็นเด็กตลก สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับน้องเคนในช่อง Kenji Channel
สวัสดีครับทุกคน
นี่นะครับ นี่นะครับ
ครับ
เราเอา ให้รถ มันวนรอบนี้
น้องเคน
ด้านนอกขวดน้ำไม่นี่นะครับ
คือเราจะขับรถวนรอบขวดน้ำที่วางอยู่นี่ใช่ไหมครับ มีทั้งหมด4ขวดเนี่ยนะขับวนรอบนอกภารกิจก็คือขับวนรอบขวดน้ำเริ่ม หรือว่าน้องเคนจะขับวนรอบได้ไหม อ๋อ โอ้โหไม่มั่นใจนะครับต้องเดินตามเขาไปด้วย <laughs> เดินตามไปด้วยนะครับ รอบแรกผ่านไปได้ด้วยดีนะครับแต่ใช้เวลานานจังขอเร็วกว่านี้หน่อยได้ไหมครับ
ไม่ได้แล้ว
<laughs> ไม่ได้แล้วเหรอ
จากที่บอก
เอาหน้าเอาเร็วๆกูบุยขับนำไปแล้วนี่เร็วน้องเคน ขับตามกูบุยไปเร็ว โอ้โหรอบนี้น้องเคนซิ่งนะครับ โอ้ยกูบุยขับชนหลักไปแล้วน้องเคนแซงแล้วเร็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 ว โอ เคถึงเส้นชัยภารกิจแรกถือว่าสำเร็จ
ภารกิจต่อไป
ภารกิจต่อไป น้องเคนจะลองขับรถขึ้นเนินจับโอ้ยเร็วไปลูกชนแล้วเอ้ย ขับช้าๆก็ได้โธ่เอาใหม่ช้าๆขึ้นมาลูก ขึ้นมาไต่ขึ้นมา เอ้ยล้อฟรีถอยหลังหน่อย ถอยหลังก็ไม่ได้ครับติดครับโอ้โหท่าทาง
จะทำแบบเร็ว
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง แบบเร็วมาตรงนี้ดีกว่า นี่ตรงนี้ตรงนี้บุยถอยนิดนึง ตรงนี้ดีกว่า นี่ ตรงนี้นะขับขึ้นมาบนนี้เลยนะ
เฮ้ย
อ้าว
รถ ระวังรถ
เอ้ย โอ้โห เจ๋งมากเอากูบุยขับมาบ้างครับ เอ้ยน้องเกยระวัง คว่ำไปแล้วครับหัวทิ่ม อ้าว ตรวจสภาพรถก่อนนะครับ เข้าพิชก่อน เช็คความพร้อมของรถ ทุกอย่างโอเคนะครับ อ้าวเตรียมพร้อม อย่าเพิ่ง โอ้ยหลบเกือบไม่ทันน้องเคน เดี๋ยวมาไป เดี๋ยวรอสัญญาณพ่อการนะ
หนึ่ง
2 3โอ้โห เจ๋งมากเอารถกูบุยบ้างมา น้องเคนระวังโอ้ยรู้สึกคันนี้นะหัวมันชอบทิ่มก่อนนะ <laughs> ดู คันนี้หัวทิ่มก่อนนะครับ ปักลงมาเลยนะครับ เราต้องหาที่ลงแบบนุ่มๆหน่อย เรามาดูด่านนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูด่านก่อนนะครับบรรยากาศของด่านไอ้น้องเคนอย่าเพิ่งโอ้โหแค่กระตุกนิดเดียวรถยังซิ่งขนาดโน้นไหลไปนู่นเลยขับมานี่แล้ว 1 2 3โอ้โห จับไม่ทันเลยกล้อง เดี๋ยวต้องให้กูบุยไปรับแล้วกันรู้แล้ว <laughs> เดี๋ยวบุยไปรับตรงนู้นหน่อย อ้าว อย่าเพิ่งใช่ปรับให้ เพราะการขอเช็คอย่าเพิ่ง รถมันซิ่งมากเลยนะครับ ถ้าเกิดเพราะการบอกว่า ล้อตรงล้อตรงอย่าปรับอย่าไม่ต้องจับเลี้ยวนะใช่อย่าเพิ่งนะครับให้ดูก่อนนะครับความมุ่งมั่นหน้าตา โอ้โหความพร้อมนี่ <laughs> ดูเท้า ด่านนะครับกับรถ 9125 คันโปรดของน้องเขาหนอ เราจะขึ้นเนินจ้ำที่ประกันสร้างขึ้นมาความสูงอันนี้สูงมากเลยนะดูมือนี่โอ้โหสูงมากประมาณสัก30 กว่าเซนนะครับ อย่าเพิ่งให้ประกันนับเอง นี่นะครับกูบุยไปรอรับแล้วเดี๋ยวเราจะดูกัน 1 2 3ไป โอ้โห กูบุยแทบจะรับไม่ทันเลยนะครับโอ้โห มันลอยข้ามไปเลยอ่ะลูก โอเคจะลองคันของพ่อการบ้างนะคันนี้เจ็บนะบุยระวังนะมันเป็นเหล็ก <laughs> อ้าวตรงมาเรื่อยๆก่อนตรงมาเรื่อยๆก่อนให้ใกล้ๆอีกนิดนึงอีกนิดนึงโอเค1 2 3 go โอ้ยคันนี้ได้นะครับ
อย่างนี้ไม่บาดเจ็บ
คันนี้เดี๋ยวเราลองคันนี้ปรับเป็นโหมดโลบ้างโหมดโล โหมดโลโหมดโลโหมดโล ให้มันเข้าพุ่มต้นไม้นะครับต้นไม้จะ save เรานะครับเดี๋ยวพ่อกันจะถ่ายอย่างนี้เอง โอเค อ้าว 1 2มา โอ้ เจ๋งขึ้นมาได้สบายเดี๋ยวเพิ่งน้องเคนเดี๋ยวพ่อกันให้ดูก่อนนะครับตอนนี้เราเปลี่ยนด่าน
เปลี่ยนด่านก็คือ
ยังเป็น 9125 คันเดิม
ลองจำโอ้โห
มีเนินจ้ำ อยู่ตรงนี้ เราจะขึ้นไปที่ด้านบนนู้นนะครับ น้องเคนฟังสัญญาณ1 2 3ขึ้น โอ้เบรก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 โอ้โห เจ๋งมาจอดตรงนี้เลยนะครับโอ้โห นี่น้องเคนเยี่ยมเลยไม่ตกเลยตากูบุยบ้างนะครับ
เอาไปมั้ง
มาแล้วครับน้องเคนโอ้ยระวังเจ็บไหมเจ็บไหม
ไอเจ็บพระ
โอ้ยไม่อ๋อดีนะเนี่ยเห็นไหมว่าน้องเคนใส่รองเท้าอันนี้มันช่วยทำให้เท้าเคนไม่เจ็บใช่ไหม เอาละครับ1 2 3ไปโอ้ ลงพุ่งไปแล้วเอาใหม่นะครับ
อันนี้เบี้ยว
อีกรอบอันนี้เบี้ยว
เช็คความตรง
เช็คความตรงหน่อยต้องเอียงอีกนิดนึง
โอเค
อ้าว1 2 3โอ้โห
ปลอดภัย
ปลอดภัยลงพุ่มไม้แทน
พี่เกณฑ์ลองบ้าง
เอาพี่เคน คันไหนลูกแล้วคันไหน
ลองคันนี้ดูคันนี้ปิดก่อนเดี๋ยวกู
ดูซิว่าน้องเคนจะขับ คันนี้ขึ้นมาได้หรือไม่1 2 3โอ้ สงสัยจะใกล้ไปต้องขับตรงๆด้วยนะ1 2 3ไป พุ่งจรวดเข้าไปในนี้เลยทำไมมันออกขวาตลอดเลยเด้อ
ล้อหน้ามันไม่ตรง
ใช่ แต่ล้อจะไม่ตรงน้องเคนเอาใหม่ เพราะการลองปรับให้เอียงมาทางนี้เลยอ้าว1 2ไป ไป <laughs> สำเร็จ พอปรับเอียงมาแล้วก็ขึ้นได้ตรงนะครับ ตอนนี้นะครับ
แล้วอ่ะ
กูบุยกับน้องเคนจะแข่งกันขับรถเขาเรียกว่าขับรถซิกแซกใช่ไหม
ขับรถ
นี่นะครับ
แล้วนะครับเดี๋ยวแค่หน้าอธิบายให้นะครับ
ครับ น้องเคนบอกว่าจะอธิบายเนาะ
นี่นะครับแล้ว
เราจะขับไปตามทางซิกแซกห้ามตกล่อง
ไปลำนี้ก็ได้ หรือจะไปลำนี้ก็ได้
เลี้ยวไปทางนี้ครับ มันก็ตรงปื๊ดไปเลยไปจนถึง3รางนี้เลือกรางไหนก็ได้ใครถึงปลายทางก่อนคนนั้นชนะ
โอ้ย
เอานะครับระหว่างกูบุย
เขียว
กับน้องเคน
สีดำพลังช่วย
รถสีดำ
สีดำเรื่องเป็นไพ่ช่วย
กับสีเขียว คันไหนจะชนะผู้ชมเชียร์กันได้นะครับเริ่มมาเลยโก้ เอาละครับออกสตาร์ทแล้วครับ ตกล่องไม่ได้นะครับตกล่องไม่ได้นะครับน้องเคนผิดทางแล้วผิดทางแล้วถอยหลังมาทางนี้ทางนี้เอาน้องเคนผิดทางแล้วครับเลี้ยวมาเร็วถอยหลังมาใช้ปุ่มถอยหลังใช้ถอยหลังลูกใช้ถอยหลัง น้องเคนถอยหลังเป็นด้วยนะ เลี้ยวนะครับน้องเคนกำลังเลี้ยวอยู่นะครับโอ้ยกูบุยก็เลี้ยงอยู่เลี้ยวอยู่นะครับต่างคนก็ต่างเลี้ยวอยู่นะครับทางมันแคบมาก ทางมันแคบมากเร็วเร็วน้องเคนเร็วเร็วไอ้กูบุยติดแล้วเร็วเร็วเร็วตามกูบุยทันแล้วถอยหลังเลยลูกถอยหลังถอยหลัง โอเคโอเคเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว โอเคตรงเลยตรงยาวเลยลูก ตรงยาวเลยตรงยาวเลย โอ้ตอนนี้ไม่น้องเคนมาทางนี้ทางนี้ขึ้นรางแล้วขึ้นรางแล้วเร็วเร็วเร็ว
เราไปทางนี้
ได้ได้ได้ มาเร็วอ้ายกูบุยตกรางแล้วเคนเร็วเร็วเร็วถอยถอยเดี๋ยวนะครับตกรางโอ้ยเบรกเบรกเบรกโอ้โห รถแรงจัดนะครับน้องเคนตกรางตกรางต้องไปเริ่มตรงหน้าท่าหน้ารางใหม่ ตกรางต้องมาเริ่มตรงนี้ใหม่นะครับ ตกรางต้องมาเริ่มตรงนี้ใหม่นะครับ
หนึ่ง สอง
ช้าๆนะลูกโอ้ยตกรางทั้งคู่เลยว่ากันจะบอกเทคนิคให้ขับบนรางอะต้องขับช้าๆยิ่งขับเร็วยิ่งตกรางง่าย อ้าวลองใหม่สิช้าๆลูกค่อยๆขับ นั่นแหละ โอ้ยเร็วไปเร็วไปช้าอีกช้าอีก
แค่ต้องเอาลังเลสิเพราะว่า
เอาใหม่ รางมันเท่ากันลูกเอาให้น้องเคนเริ่มจากตรงนี้เลยอะ ค่อยๆไปเร็ว อย่าให้ตกรางนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานิดนึงเลี้ยวขวานิดนึง เลี้ยวซ้ายนิดนึงเลี้ยวซ้ายนิดนึงโอเคมาเร็วลูกเร็วเร็วเร็วมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตรงมาไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบชนะอยู่แล้วตรงมาเรื่อยๆชนะอยู่แล้วเร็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 ว ตรงมาเรื่อยเรื่อยๆเรื่อยๆเร็วน้องเคนโอ้ ถือว่าชนะนะครับ ใจร้อนไปนิดหนึ่งนะถ้าเกิดลงแบบว่าสวยๆนี่จะแจ่มวันนี้นะ
เอาอย่างอื่นบ้างดีกว่า อยาก
<laughs>
เล่นรถบังคับแต่ว่าทำด่านอื่น
ด่านอื่นเหรอเดี๋ยวคิดก่อนนะโอ้ นี่คือด่านถัดไปนะครับ เห็นเนินแล้วก็มีขวดน้ำใช่แล้วเรากำลังจะขับรถซิกแซก
อยู่แถวหน้า
แล้วก็มาจบตรงเนินนะ
หนึ่ง
เดี๋ยวเราจะใช้วิธีการอย่างนี้ ขับข้างๆกัน ใช่ป่ะ
หนึ่งสองสาม
อย่าเพิ่ง เอาไปแล้วเหรอโอ้โหไปแล้วเหรอไวนับเองไปเองเลยนะครับระวังชนนะโอ้ยชนกันแล้วชนกันแล้วชนกันแล้วโอ้ย น้องเคนระวังน้องเคนระวังเอ้ยเอ้ยเอ้ย ถึงแล้ว ถึงแล้วทำไงยังไม่จอดนะยังไม่จอดเลยนะยังไม่แตะนะยังไม่แตะเส้นชัยนะ <laughs> มียืนบังด้วยอ่ะ <laughs>
โดนหลอก
เอ้ยเขามาจอดเหรอนี่เขามาจอดเหรอเนี่ยคันนี้เขามาจอดตรงนี้ได้ด้วยเนี่ย
เคนชนะ เคนชนะ เคนชนะ
เราต้องเข้ามาจอดตรงนี้เหรอ
เลยแล้วเข้าไปจอด
เจ๋งดีอ่ะ
เอามาอีกรอบนึงเข้ามาจอดนะ เข้ามาจอดในนี้นะ
ขอเพิ่มกติกาได้ไหม
เพิ่มกติกานะครับ
คนบังคับต้องยืนอยู่ตรงนี้เท่านั้น
คนบังคับต้องห้ามเดินไปนะขวางทางนะ
คนบังคับห้ามเดินตามดีไหม
โอเคไหมลูก
เดินตามได้
เราเป็นนักผู้บังคับรถไง
<laughs>
เดินตามได้
ทำไมอะลูก
คุณกลัวจะไม่เข้าร่องไง
อ๋อมองไม่เห็นใช่ไหมตัวเตี้ยใช่ไหม
ยืนตรงนี้แล้วเราก็บังคับ
คุณตัว
<laughs> ถ้างั้นให้น้องเคนเดินได้มาถึงแค่ครึ่งเดียวโอเคปะ
หรือว่าให้เดินได้แต่เดินข้างๆ
ต้องเดินห่างๆโอเคไหม อ้าวถ้างั้นก็โอเคโก้โอ้นับก่อนไปก่อนอีกต่างหากเอานะครับ เอานะครับโอ้ยเจ็บไปลูกเจ็บไปลูก <laughs> มีสะดุ้ง โอ้ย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 จอดรถได้ตรงนะโอ้ยยังไม่ลงเลยยังไม่ลงเลย ยังไม่ลงล่องเลยยังไม่ลงล่องเลย <laughs> รถมันคันใหญ่กว่าล่องอ่ะลูก
เย้เย้เย้ ผู้ชนะผู้แข่งครับ
โอ้โหเอาแล้วระวังตกน้ำโอ้ย ครับเอ้ยชนตัวเอง เอ้ยชนตัวเองเฉยเลย ชนตัวเองเฉยเลย เอาอีกแล้วครับมาเลย เรามีรอมีดึงจังหวะ <laughs> มีรอด้วยนะอันแน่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  เอานะครับ เอาเร็วเร็วเร็วกูปุยแซงมาแล้วเอ้ยเอ้ยโกงนี่นะเด็กคนนั้นน่ะ เอ้ยโกงเฉยเลยโอ้โห เอ้ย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 ชนขวดไปแล้วหนึ่งขวด เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำอะไรครับทำอะไรครับทำอะไรครับท่าทีไม่ค่อยดีแล้วทำทีไม่ค่อยดีแล้วเอ้ยจะชนขวดนี่เองอ้าวชนขวดไปแล้วสองขวด เฮ้ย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 โอ้ยชนไม่โดน ชนไม่โดน เฮ้ยเฮ้ย ได้ไหม ชนไปกี่ขวดแล้วเนี่ย โอ้ยขับรถทับเขาเฉยเลย อ้าวเดี๋ยวเรามาจบสวยๆกันด้วยข้ามเนินจำนะครับเดี๋ยวให้แม่บีรับ โย่โอเคพอจอดเลยโอ้ยเดี๋ยวชนกันแล้วชนกันแล้ว ชนกันแล้ว อ้าว โอเค
รอบแข่งจำครับ
เนินจำอีกเหรอ เนินจำอีกรอบเหรอ เคนขอเนินจำอีกรอบนะครับ จะไหวไหมครับเนี่ยจะไหวไหมครับ รถเพิ่งซ่อมเลยนะเนี่ย
ยังไม่ ready go
ยังไม่ ready go
1 2 3
โอ้โห
นี่ท่าดีมากเลยครับ
ได้ดีมากเลยนะครับ
1
สอง โอ้ยไปไหนน่ะ
ขับหลบเนินจ้ำนี่นะ
เอาไหม เอาไหมนะครับ
แล้วมีคนมาต่อคิวแล้วนะ
แล้วโอ้ยโอ้โห อีกคันมาแล้วครับคันเขียว คันเขียวจะหน้าทิ่มตลอดเลยนะ โอ้ยโอ้โห คันเขียวเลี้ยวไปไหนคันเขียวไปนู่นแล้วโอ้ยคว่ำไปแล้วนี่น้องเคนปลอดภัยจากยุงนะครับมาเล่นข้างๆบึงข้างๆบ่อแต่ว่าไม่กลัวยุงเลยได้เพราะอะไรเดี๋ยวขอโฆษณาหน่อยครับ
ได้เพราะว่านี่แหละครับ
เพราะว่าอะไรครับ
สติ๊กเกอร์กันยุงอากิโตะครับ
เพราะว่าสติกเกอร์กันยุงอากิโตะไหนขอดมหน่อย โอ้ยเหม็นจังเลยเหม็นจังเลยยุงหนีหมดแล้วโอ้ย ยุงไม่กล้ากัดแล้วเนี่ยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับสติกเกอร์กันยุงอากิโตะโอ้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 ยิว ตาสุดท้ายแล้วนะโอ้โหมีท่าเล็งด้วยนะครับ โอ้โห คันเขียวด้วย โอ้โห ท่าไหนขอดูท่าอีกทีนะครับท่าเมื่อกี้ ขอดูท่าใกล้ๆนะครับ ท่าเป็นอย่างนี้เหรอครับอ๋อ โอ้โห เอ้ย ท่าอะไรของลูกเนี่ยเอามีแซงคิวเขาอีกแซงคิวเขาอีกโอ้โห โอ้โห โอ้ยชนกันอีกแล้ว พอ